อันนี้ก็เป็นโรงแรมที่พักที่ Lake Louise นี่นะครับ ครับ Deep Cold and Beautiful นะฮะเกี่ยวกับ Lake Louise Lake Louise ก็เป็นทะเลสาบที่เกิดจาก glacier หรือการละลายของ หิมะบนภูเขา ก็มีความลึกทั้งหมด 70 เมตร อุณหภูมิถ้าเป็นฤดูร้อนก็ 10 องศา แต่ถ้าเป็นฤดูหนาวก็จะกลายเป็น น้ำแข็ง ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาถึงเดือนมกรานะครับ ทะเลสาบแห่งนี้ก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง นี่คือ Lake Louise อุทยานแห่งชาติแบมประเทศแคนาดานะครับ